สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สู่คู่สู่คนครับผม เพื่อนๆ นะครับ สังเกตบ่ครับผมว่าเป็นหยังต้นไผ่ของเฮาเนาะครับ คือจั่งโคนลอยแม่นบ่ครับผม ถ้าหากต้นไผ่โคนลอยนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆ ครับผม เมื่อเฮาสังเกตเห็นว่าไผ่เขาโคนลอยเนาะครับผม สิเฮ็ดให้รากของเขาเนาะครับ บ่แพร่กระจายเนาะครับผม แล้วก็สิสร้างหน่อยาก การเกิดหน่อก็สิลำบากเนาะครับผม ถึงเกิดมาเนาะครับผม หน่อที่เขาเกิดมา หน่อเขาก็สิบ่ค่อยสมบูรณ์เนาะครับผม แล้วเฮามีวิธีแก้บ่ครับผม มีครับผม มาครับ ผมสิพาเพื่อนๆ มาเบิ่งเนาะครับผมว่าวิธีแก้ของเฮาเนาะครับเพื่อนๆ ผมสิพาเพื่อนๆ เนาะครับ มาเบิ่งวิธีแก้ครับผม วิธีแก้ของเฮาก็คือการนำดินเนาะครับผม เฮาสินำดินโดยรอบๆ ข้างๆ กอไผ่ของเฮานี่แหละครับผม อาจจะบ่ไกลจนเกินไปเนาะครับผม และเฮาสินำดินมาถมรอบๆ ข้างโคนของเขานะครับผม วิธีนี้เนาะครับ จะช่วยให้รากไผ่ของเขานะครับ หากินได้ง่าย หากินได้สะดวก และที่สำคัญเนาะครับเพื่อนๆ จะเฮ็ดให้กอไผ่ของเฮาเนาะครับผม สร้างหน่อแล้วก็เกิดหน่อได้ง่าย เกิดหน่อได้ไวเนาะครับผม เป็นวิธีแก้ไผ่โคนลอยนะครับผม เพราะว่าการที่โคนลอยนี่จะเฮ็ดให้รากของเขาเนาะครับ บ่สามารถที่จะหากินได้สะดวก และก็เฮ็ดให้เขาหยุดชะงักในการสร้างหน่อเนาะครับเพื่อนๆ นี่เนาะครับผม เฮามาเบิ่งกันครับว่า ผมสินำดินเนาะครับ มาถมรอบโคนต้นไผ่ของเฮาเนี่ยเนาะครับ ว่าสินำมาจักรอบเนาะครับผม เพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปนี้เนาะครับผม ผมบ่ได้นับเลยครับ ว่าผมต้องขนดินมาจักรอบ กว่าจะถมให้รอบโคนกอไผ่กอนี้ ถ้าเพื่อนๆ เบิ่งแล้วนะครับผม ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกกันแหน่เด้อครับผม ว่าผมขนดินมาจักรอบเนาะครับผม กว่าจะถมโคนต้นไผ่กอนี้เนาะครับ ให้รอบครับผม นี่เป็นการที่เฮาจะรักษารากไผ่ แล้วก็ซอยให้ไผ่เนาะครับ มีรากหากินได้สะดวกได้ดีเนาะครับผม เพราะว่าที่สำคัญเนาะครับ ถ้าเฮาต้องการหน่อไผ่เนาะครับเพื่อนๆ ลองนำวิธีนี้ไปใช้เบิ่งเด้อครับเพื่อนๆ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เนาะครับผม ถ้าเฮาเนาะครับผม เห็นต้นไผ่เห็นกอไผ่ของเฮาเนาะครับ โคนลอย อย่านิ่งนอนใจเนาะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ ก็ลองนำวิธีนี้เนาะครับผม ไปใช้อยู่กับไร่ของเพื่อนๆ อยู่กับนาของเพื่อนๆ เบิ่งเนาะครับผม เพื่อว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะครับเพื่อนๆ นี่แหละครับ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันเลยครับผมว่าผมสิพากันขนดินมาจักรอบเนาะครับผม เหลืออีกแค่สองเที่ยว
เนาะ อีกหน่อยหนึ่ง อีกหน่อยหนึ่ง เอามือก็ได้นะ อันนี้มันบ่ถมโคน โคนมันอยู่สูง
เมื่อเพื่อนๆ เนาะครับ เบิ่งคลิปนี้แล้วเนาะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ มีข้อเสนอแนะ หรือความคิดเห็นที่แตกต่างแบบใดเนาะครับ ก็ให้เพื่อนๆ คอมเมนต์ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้กันเนาะครับผม เพื่อว่าสิ่งที่เฮาคอมเมนต์ หรือว่าสิ่งที่เฮาบอกแนะนำกันนี่เนาะครับผม อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เกษตรกรอีกหลายๆ คนเนาะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่เข้ามารับชม เข้ามาให้กำลังใจเนาะครับผม หลังจากนี้เนาะครับ หลังจากที่เฮาถมขอบโคนของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็สินำใบไผ่เนาะครับผม มาคลุมรอบโคนเนาะครับผม เพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้เขาต่อไปเนาะครับผม ถ้าเพื่อนๆ เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดถูกใจให้นำเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ
กวาดไว้ กวาดไว้ทางนั้น กวาดไว้ทางนั้นแหละ เดี๋ยวได้หอบใส่หั่น นี่แหละครับผม หญ้าแห้ง เศษไผ่แห้งนะครับ หญ้าแห้ง หญ้าแห้งก็ได้ ฟางแห้งก็ได้ หรือจะเป็นใบไผ่แห้งนี่ก็สามารถเอามาคลุมโคนได้เหมือนกันครับ นี่ครับ แค่นี้ครับ หอบใส่ตรงกลางเลยไป นี่ครับเพื่อนๆ